ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Big สี่ ช่องที่จะพาทุกคนติดตามทุกเหตุการณ์เดือด ข่าวสารด้านความมั่นคงอาวุธยุทโธปกรณ์และเรื่องราวด้านการทหารที่เข้มข้นทั่วโลก ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่สนใจความเร็ว ความแรงและการปะทะกันในสงครามยุคใหม่อย่าพลาดคลิปนี้ เหตุการณ์สดที่เขย่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันอังคารเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาที เมื่อเครื่องบินลำเลียงมิของกองทัพไทยกำลังปฏิบัติภารกิจขนส่งอุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ชายแดน จังหวัดศรีสะเกษได้ถูกโจมตีจากจรวดไม่ทราบชนิดที่มาจากฝั่งกัมพูชา ส่งผลให้เครื่องบินได้รับความเสียหาย ต้องลงจอดฉุกเฉินโดยไม่มีผู้เสียชีวิตแต่สร้างความตึงเครียดแบบถึงขีดสุด ภายหลังการตรวจสอบเส้นทางการยิงและหลักฐานจากระบบเรดาร์ของกองทัพอากาศไทย ยืนยันชัดเจนว่าจรวดลูกนั้นถูกยิงมาจากฐานปฏิบัติการทางทหารชั่วคราวของกัมพูชาที่ตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียง ห้า กิโลเมตร ในทันทีที่ได้รับข้อมูลกองทัพอากาศไทยได้จัดเครื่องบินรบ F-16 จำนวน สอง ลำพร้อมอาวุธนำวิถี GBU12 เข้าสู่สภาวะพร้อมรบ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาที เครื่องบิน F-16 ได้รับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการให้ออกเดินทางจากฐานบินในจังหวัดนครราชสีมา เข้าสู่จุดเป้าหมายบริเวณพิกัดแนวชายแดนโดยใช้ความเร็วเหนือเสียง และภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาทีเครื่องบินทั้งสองลำได้เข้าใกล้เป้าหมายและล็อกเป้า GBU12 เป็นระเบิดนำวิถีเลเซอร์ที่มีน้ำหนักประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมหรือ ห้าร้อย ปอนด์ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายเฉพาะจุด มีค่าความแม่นยำสูงสามารถลดความเสียหายต่อพื้นที่รอบข้างได้อย่างยอดเยี่ยม การใช้ GBU12 ในครั้งนี้ถือเป็นการเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับภารกิจ เพราะเป้าหมายคือฐานปฏิบัติการชั่วคราวที่ซ่อนตัวอยู่ในป่ารกทึบ หากใช้ระเบิดแรงสูงชนิดอื่นอาจกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อถึงจุดปฏิบัติการ F-16 ได้ทำการเปิดฉากโจมตีทันทีลูกแรกของ GBU12 พุ่งลงสู่เป้าหมายด้วยระบบนำวิถีเลเซอร์ที่ถูกกำหนดเป้าโดยเครื่องบินลำที่สอง กลายเป็นภาพสุดระทึกที่ถูกถ่ายทอดสดผ่านโดรนลาดตระเวนของฝ่ายไทย และภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาทีจุดศูนย์กลางของฐานกัมพูชาก็ระเบิดขึ้นเป็นเปลวเพลิงมหาศาล ลูกที่สองติดตามมาติดๆทำลายส่วนที่เหลือของฐานรวมถึงรถลำเลียงและคลังเก็บอาวุธจนพินาศไม่เหลือชิ้นดี หน่วยข่าวกรองประเมินว่ามีทหารกัมพูชาอย่างน้อย สิบสอง นายประจำการในพื้นที่นั้นและน่าจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บทั้งหมด กัมพูชาตอบโต้ทันทีโดยการส่งหนังสือฟ้องต่อองค์การสหประชาชาติ กล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธเกินกว่าเหตุ และละเมิดน่านฟ้ากัมพูชาแต่ฝ่ายไทยออกแถลงการตอบโต้ว่า เป็นการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และดำเนินการเฉพาะต่อเป้าหมายทางทหารที่มีการเปิดฉากยิงใส่เครื่องบินของไทยก่อน กระทรวงกลาโหมไทยยังชี้แจงว่า F-16 ที่ใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงของกองทัพอากาศไทย ไม่ได้ต้องรอการอนุมัติจากพันธมิตรใดๆ และไม่ละเมิดพันธสัญญาระหว่างประเทศใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยถึงค่าใช้จ่ายในภารกิจครั้งนี้ โดยประมาณการต้นทุนเบื้องต้นของภารกิจที่ประกอบด้วย F สิบหก จำนวน สอง ลำพร้อม GBU-12 จำนวน สอง ลูกค่าบำรุงรักษาเครื่องยนต์เชื้อเพลิงการสนับสนุนภาคพื้นรวมถึงค่าใช้จ่ายในการจัดระบบสื่อสารและควบคุมดาวเทียม คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท หนึ่ง ลูกของ GBU สิบสอง มีราคาประมาณ สามหมื่น ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราว หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อลูกยังไม่รวมค่าบำรุงรักษาระบบเลเซอร์และระบบนำวิถีที่ต้องตรวจสอบก่อนทุกภารกิจ ในมุมมองทางยุทธศาสตร์นี่คือภารกิจที่ไทยแสดงความชัดเจนว่า มีศักยภาพและความกล้าในการปกป้องอธิปไตยอย่างเด็ดขาด การตัดสินใจครั้งนี้ได้รับเสียงสนับสนุนอย่างล้นหลามจากประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียที่แห่กันมาแสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปเหตุการณ์แบบไวรัล สิ่งที่น่าสนใจคือการที่ไทยใช้ F สิบหก ในปฏิบัติการจริงหลายครั้งแล้ว แต่กริเพนซึ่งเป็นเครื่องบินรบหลักอีกแบบหนึ่งของกองทัพอากาศไทย กลับยังไม่ได้ลงสนามรบจริงมากเท่าที่ควร ทำให้เกิดกระแสเรียกร้องว่าอยากเห็นกริเพนเข้าร่วมภารกิจลักษณะนี้บ้างโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ต้องอาศัยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงและการรบแบบ Network Centric ในขณะที่ F สิบหก แสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวความแม่นยำในการโจมตีและความสามารถในการตอบสนองแบบรวดเร็วกริเพนกลับมีข้อได้เปรียบในด้านการสื่อสาร ระบบควบคุมอากาศและการติดตามเป้าหมายจากระยะไกลผ่านระบบ Data Link แม้ว่าในภารกิจครั้งนี้กริเพนจะไม่ได้มีบทบาทโดยตรงแต่ก็มีข่าวจากแหล่งข่าววงในว่ามีการจัดกริเพนเข้า standby อยู่ที่ฐานบินในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อรองรับการตอบโต้ในกรณีที่สถานการณ์ยกระดับ ในขณะที่ประชาคมโลกกำลังจับตาดูเหตุการณ์ไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิด มีความเป็นไปได้ที่ ยู เอ็น อาจตั้งคณะกรรมการพิเศษเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง แต่ในทางปฏิบัติแล้วหลายประเทศต่างเข้าใจถึงสิทธิในการป้องกันตนเอง และไม่ได้แสดงท่าทีต่อต้านไทยอย่างชัดเจน ผลจากภารกิจครั้งนี้คือการหยุดยั้งฐานยิงจรวดของฝ่ายตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง และทำให้ฝั่งกัมพูชาไม่กล้าแสดงท่าทีรุกล้ำชายแดนเพิ่มเติมในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงถัดมาถือเป็นภารกิจที่จบลงด้วยชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบในเชิงยุทธวิธีและการเมืองระหว่างประเทศ ภาพจากโดรนที่เผยแพร่หลังภารกิจแสดงให้เห็นความแม่นยำของอาวุธที่ใช้ และความพร้อมของเครื่องบินรบไทยในการปฏิบัติการจริงแบบไม่มีข้อผิดพลาด เป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศไทยในระดับภูมิภาค ในอนาคตเราอาจได้เห็นการพัฒนาอาวุธนำวิถีแม่นยำรุ่นใหม่ รวมถึงการร่วมมือด้านเทคโนโลยีกับประเทศพันธมิตร เพื่อยกระดับความสามารถของเครื่องบินรบไทยให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น แต่สำหรับภารกิจวันนี้ F สิบหก และ GBU สิบสอง ได้พิสูจน์แล้วว่าความสามารถในการป้องกันประเทศของไทยนั้นไม่แพ้ใคร ขอบคุณที่ติดตามรับชมจากช่อง Auto Big สี่ หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราจะนำเสนอเรื่องราวเดือดๆจากทั่วโลกอีกมากมายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า